บทที่สามสิบสี่ ตอนจบ ผมกับรอสโคคงไปกันไม่รอด เป็นไปไม่ได้จริงๆ ปัญหามีมากเกินไป เราอยู่ด้วยกันแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเศษ และทุกอย่างก็จบลงตรงนั้น ผมกลับออกไปยังถนนอีกครั้ง ตอนที่เราช่วยกันลากตู้ไปยันประตูบ้านเป็นเวลาตีห้าของเช้าวันอาทิตย์ เราต่างก็อ่อนเปลี้ย แต่อะดรีนาลีนในร่างยังไม่หยุดทำงาน เลยหลับไม่ลง จึงคุยกัน หากยิ่งคุยกลับยิ่งแย่ รอสโคตกเป็นเชลยหกสิบสี่ชั่วโมง แต่ไม่ได้ถูกล่วงเกินหรือทำร้ายร่างกาย เธอเล่าว่ามันน่ากลัว แม้พวกนั้นจะไม่ได้ลงมือลงไม้ แต่ก็บังคับให้เธอทำงานหนักตลอดวันตลอดคืน วันพฤหัสที่ผ่านมา ผมยืนบึกโบกมือให้รถ ขณะที่พิคาร์ดขับรถพาเธอไปจากสถานีตำรวจ รอสโคเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดของพวกเรา แต่เมื่อพ้นไมล์แรกไปได้ พิคาร์ดก็กระชากปืนขู่ ปลดอาวุธ และใส่กุญแจมือเธอ พาไปยังโกดังที่เกิดเหตุ ผ่านประตูเข้าไป ไคลเนอร์ผลักเธอไปช่วยงานชาลีที่ทำอยู่ก่อน หญิงทั้งสองตรากตรำทำงานตลอดเวลาที่ผมซุ่มสังเกตการอยู่ใต้ไฮเวย์ รอสโคเป็นคนถ่ายของลงจากรถบรรทุกสีแดงที่ลูกชายไคลเนอร์เขาขับเข้ามา และในเวลาต่อมาผมตามรถสีแดงคันนั้นไปยังจุดพักรถใกล้เมมฟิส แล้วต้องแปลกใจเมื่อพบว่าในรถว่างเปล่า ชาลีทำงานที่นั่นนานถึงห้าวันครึ่ง ตั้งแต่คืนวันจันทร์ ซึ่งตอนนั้นไคลเนอร์เริ่มกลัวงุนง่านใกล้จะประสาทเต็มที เพราะเขาคาดคะเนผิดเรื่องหน่วยยามฝั่ง เลยจำต้องระบายสิ่งหรือเงินที่สะสมเป็นภูเขาออกไปโดยเร็ว ดังนั้นพิคาร์ดจึงจับตัวภรรยาและลูกของฮับเบิลไปเป็นตัวประกัน ส่งมอบให้ไคลเนอร์บีบบังคับชาลีให้กรำงานหนักในโกดัง นอนบนกองธนบัตรเหม็นบูด คืนละ สองสาม ชั่วโมง และโดนใส่กุญแจมือติดตีนบันไดข้างขึ้นห้องทำงานของพวกมัน เช้าวันเสาร์เมื่อลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของไคลเนอร์และยามเฝ้าประตูโกดังสองคนไม่กลับมา ไคลเนอร์อาละวาดหนัก เพราะตอนนั้นเขาไม่มีกำลังคนเหลืออยู่เลย จึงต้องมาดูแลตัวประกันด้วยตัวเองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในคืนวันเสาร์พวกตัวประกันไม่ได้หลับไม่ได้นอน เพราะต้องรีบทำเวลายัดเงินใส่กล่องให้มากที่สุด แต่เรื่องจริงก็คือทั้งหมดกลับกลายเป็นความพยายามที่สิ้นหวังและยิ่งเร่งงาน การขนออกยิ่งล้าหลัง ทุกครั้งที่เห็นรถบรรทุกเอาเงินล็อตใหม่มาเทเพิ่มทับถมของเก่า ไคลเนอร์มีแต่จะคลั่งมากขึ้นเรื่อยๆ รอสโคตกเป็นทาสเกือบสามวันเต็ม ชีวิตเธอแขวนอยู่บนเส้นด้ายอันตรายเหน็ดเหนื่อยอ่อนแอและอับอาย ผมบอกเธอว่ามันเป็นความผิดของผม เธอค้านว่าไม่ใช่ ไม่ตำหนิผม ผมขอโทษเธอ เธอบอกว่าไม่ต้องขอโทษ เพราะผมไม่ได้ทำอะไรผิด เราผลัดกันฟังยอมรับถ้อยคำของอีกฝ่าย แต่ผมยังคงคิดว่าที่เธอต้องทุกข์ทรมานก็เพราะผม ไม่ว่าจะพูดอย่างไรใจเธอก็ไม่ได้คิดตรงกันเสียทีเดียวแน่ๆเราไม่ทุ่มเถียงกันในเรื่องนี้ แต่มันเป็นสัญญาณแรกซึ่งสะท้อนออกมาจากปัญหาที่กำลังจะตามมา เราใช้เวลาอาบน้ำด้วยกันร่วมชั่วโมง ฟอกสบู่กำจัดกลิ่นเงินโสโครกกลิ่นเหงื่อและกลิ่นเผาไหม้ เราคุยกันไปเรื่อยๆผมเล่าเหตุการณ์ในคืนวันศุกร์ที่ผมไปดักซุ่มเล่นงานพวกมันที่บ้านฮับเบิล เล่าเรื่องถุงใส่มีดปลายแหลมค้อนและตะปูตัวใหญ่ รายละเอียดในเรื่องที่ผมจัดการกับพวกมันทั้งห้าคน ผมเปิดเผยทุกอย่างคิดว่าเธอน่าจะพอใจ นั่นเป็นปัญหาข้อที่สอง มันไม่ได้ส่งผลกับเราในขณะยืนให้น้ำอุ่นชโลมร่างเคียงข้างกันแต่ผมได้ยินบางอย่างในน้ำเสียงสั่นๆของเธอ ไม่ใช่ตกตะลึงหรือคิดไม่ตรงกันมันแค่บอกเป็นในถึงปัญหาระหว่างเรา ผมอาจทำเกินกว่าเหตุ ผมแค่ทำไปตามความรู้สึก ทั้งหมดนั้นก็เพื่อรอสโคกับโจไม่ใช่เพราะผมอยากทำ มันเป็นเรื่องที่โจเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพัน เมืองนี้คือบ้านของรอสโคและพวกเขาเหล่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของเธอ ผมทำหลังได้รับรู้ความละอายใจของเธอเห็นเธอร้องไห้แทบขาดใจ ผมทำเพื่อโจและมอลลี่แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ไม่ต้องการพิสูจน์ความถูกต้องในสิ่งที่ทำไปแล้วเพราะมีเหตุผลอันสมควรให้ตัวเองแล้ว ตอนนั้น ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา น้ำอุ่นช่วยให้ผ่อนคลายฟื้นพลังกลับมาให้เรา เราล้มตัวลงนอนเปิดม่านทิ้งไว้ มันเป็นวันใหม่ที่สวยงาม ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นบนผืนฟ้าสีครามสดใส อากาศสะอาดและสดชื่นเป็นเช่นที่มันควรจะเป็น เสมือนวันใหม่ของเรา เราร่วมรักกันอย่างนุ่มนวลอ่อนโยนแต่เปี่ยมด้วยพลัง เติมเต็มความสุขให้กันและกันเต็มที่ หากใครสักคนบอกผมว่าควรเดินทางต่อในเช้าวันรุ่งขึ้น ผมคงคิดว่าหมอนั่นต้องบ้าแน่ๆ ผมบอกตัวเองว่าไม่มีปัญหาแค่คิดมากเกินไป แต่หากมีจริงก็มีเหตุผลเหมาะๆอย่างเช่นความเครียดอะดรีนาลีนความอ่อนล้าทั้งทางกายและใจ หรือเป็นเพราะรอสโคถูกจับเป็นตัวประกันหรืออาจจะเกิดจากปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น ได้กับตัวประกันทั่วไป คนที่มีประสบการณ์เรื่องนี้มักดูถูกตัวเอง เรื่องที่ผมปล่อยให้เธอถูกจับไปคุมขังอาจจะเป็นเหตุผลสำคัญหรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่น ผมไม่หลับไปด้วยความเชื่อมั่นว่าเราสองจะตื่นขึ้นมาพบกับความสุขแล้วจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป หลังจากหลับยาวถึงบ่ายเราตื่นขึ้นด้วยความเบิกบานจริงๆ หลังจากนั้นผมกับรอสโคใช้เวลาพักผ่อนอีกสองชั่วโมงไปกับการอาบแดดยามบ่ายซึ่งสาดเข้ามาทางช่องหน้าต่างก่อนจะงีบหลับ แล้วตื่นขึ้นมาเติมความสุขให้กันอีกครั้ง เติมพลังชีวิตด้วยความสุขที่เกิดจากความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย ยังมีวันนี้และได้อยู่เคียงข้างกันโดยไม่มีสิ่งใดมารบกวน เป็นการร่วมรักที่เยี่ยมที่สุดของเราสองคน แต่ขณะนั้นผมไม่รู้ว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายของเรา จากนั้นรอสโคขับเบนซ์ลีไปซื้อของกินที่ร้านอีโนหายไปหนึ่งชั่วโมงกลับมาพร้อมข่าวสาร สารพัดเรื่อง เธอเล่าว่าไปเจอฟินเลแล้วก็สาธยายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคต และนั่นเองเป็นปัญหาใหญ่ กลบปัญหาเล็กๆน้อยๆหมดสิ้น คุณน่าจะได้เห็นสถานีตำรวจเธอเล่าเฮี้ยนเตียนหมดไม่มีอะไรสูงเกินหนึ่งฟุต รอสโควางไก่ทอดในถาดเรานั่งกินบนเตียง โกดังทั้งสี่แห่งถูกเผาเรียบ แรงระเบิดพัดเศษซากลอยไปถึงไฮเวย์ ตำรวจรัฐมาพร้อมกับรถดับเพลิงหลายคันจากแอตแลนตาและเมคอน ตำรวจรัฐเนี่ยนะผมแปลกใจ แห่กันมาทุกหน่วยนั่นแหละรอสโคเล่าต่อ หัวหน้าตำรวจดับเพลิงแอตแลนตาเรียกเจ้าหน้าที่หน่วยตรวจวัตถุระเบิดมาดูเพราะมีเสียงระเบิดหลายครั้ง เขาไม่แน่ใจว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไร และรู้ไหมก่อนออกไปทำงานทุกครั้งหน่วยตรวจวัตถุระเบิดต้องแจ้งให้ เอฟ บี ไอ รู้ซะก่อน เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับลัทธิก่อการร้ายจึงกลายเป็นเรื่องของพวก เอฟ บี ไอ ไปด้วย เมื่อเช้ากองกำลังป้องกันชาติก็มาที่นี่ เกี่ยวอะไรกับกองกำลังป้องกันชาติ ฟิเลบอกว่าเมื่อคืนตอนหลังคาโกดังระเบิด แรงดันแก๊สหอบเงินปลิวขึ้นไปด้วย จำแบงค์ที่ติดไฟแล้วมาตกใส่เราได้ไหม เงินดอลลาร์ตั้งไม่รู้กี่ล้านเกลื่อนไปทั่วเมือง ปลิวไปไกลหลายไมล์เพราะแรงลมจากการระเบิดพาไปตกตามทุ่งกับไฮเวย์ บางส่วนเสียหายมากที่ไม่โดนไฟไหม้เลยก็มีพอสว่างคนเป็นพันๆแห่กันมาเก็บ กองกำลังป้องกันชาติได้รับคำสั่งให้มาสลายฝูงชน ผมเคี้ยวไก่พลางคิด ผู้ว่าการรัฐเป็นคนเรียกมาเหรอผมถามเธอพยักหน้าไก่เต็มปาก ผู้ว่าก็มาด้วย เวลานี้เขาอยู่ในเมืองฟินเลโทรไปกระทรวงการคลังเรื่องเกี่ยวกับโจพวกเขาส่งทีมงานมาที่นี่ ฉันบอกแล้วว่าหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบเรื่องนี้ มีอะไรอีก ผมถามที่นี่มีปัญหาเป็นปัญหาใหญ่เสียด้วยเธออธิบาย ข่าวลือสะพัดไปทั่วจนรู้กันทั้งเมืองว่ามูลนิธิไคลเนอร์ถูกถอนรากถอนโคนไปแล้ว ฟินเลพูดว่า ครึ่งหนึ่งของคนที่นี่แสร้งทำเป็นไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนอีกครึ่งกำลังหงุดหงิดอย่างหนักเพราะจะขาดรายได้อาทิตย์ละพันเหรียญ คุณน่าจะเห็นตาเฒ่าอีโนตอนฉันไปซื้อของที่ร้านของเขาเขาโกรธน่าดู ฟินเลกังวลอะไรบ้างผมถาม เขาไม่เป็นอะไร เธอตอบ แต่มีงานล้นมือ เราเหลือกำลังพลเพียงสี่คน มีเพียงฉัน ฟินเล สตีเวนสัน และก็สิบเวน ฟินเลบอกว่า ต่อเนื่องจากวิกฤตที่เกิดขึ้น กำลังเจ้าหน้าที่จึงลดเหลือเพียงครึ่งของจำนวนที่จำเป็นต้องมี แต่ก็มากเป็นสองเท่าของงบที่จัดให้เราได้ เพราะเงินสนับสนุนจากท่อน้ำเลี้ยงที่มูลนิธิไคลเนอร์ถูกตัดขาด แต่ถึงยังไงจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะการจ้างงานหรือไล่ใครออกต้องผ่านความเห็นชอบของนายกเทศมนตรีก่อน ตอนนี้เราไม่มีนายกเทศมนตรีอีกแล้วใช่ไหม ผมเองก็ต้องแบกรับปัญหาต่างๆที่เริ่มด่าหน้าเข้ามา ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นมันชัดเจน แต่ขณะนี้ปัญหาสำคัญกำลังก่อตัวในหัวใจของผม มันเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับรอสโค ผมอยากจะถามเธอตรงๆ และเธอตอบตามที่ใจคิด ไม่ต้องการให้เธอมีเวลาคิดหาคำตอบ รอสโค เธอเงยหน้ามองและคอย จากนี้ไปคุณจะทำอะไร เธอมองผมราวกับเพิ่งได้ยินคำประหลาด ลุยงาน มีงานให้ทำตั้งเยอะ เราต้องสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่ ทำให้มันดีขึ้น สร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่า มีประโยชน์ต่อส่วนรวม ฉันจะเป็นกำลังสำคัญ ตั้งใจจะยกระดับตัวเอง ฉันกำลังตื่นเต้นกับมัน อยากให้ถึงเวลานั้นเร็วๆ ที่นี่เป็นเมืองของฉัน ฉันจึงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรง อาจจะเป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการของเมือง หรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรี ต่อไปนี้เลือกรอสโคเป็นนายกเทศมนตรี ไม่ใช่ทิวอีกแล้ว นั่นเป็นคำตอบที่ดีมาก แต่ผิดถนัด ผิดไปจากเจตนาของผม แต่ผมจะไม่พยายามเปลี่ยนใจรอสโค ไม่ต้องการกดดันเธอ นั่นคือเหตุผลที่ขอให้เธอตอบตรงๆ โดยไม่ต้องลังเลก่อนที่ผมจะเปิดปากบอกเธอว่า ตัวผมจะทำอะไรบ้าง ผมอยากเห็นเธอตอบด้วยความสัตย์จริงและเคารพตัวเอง ในที่สุดผมก็ได้คำตอบที่ต้องการจากเธอ รอสโคพูดถูกที่ว่า มาร์สเกรฟเป็นบ้านของเธอ เธอเป็นคนหนึ่งที่สามารถฟื้นฟูมันได้ และหากจะมีใครสักคนที่ควรปักหลักอยู่ที่นี่ คนคนนั้นน่าจะเป็นเธอ แต่สำหรับผม ผมเป็นคำตอบที่ผิด เพราะรู้อยู่แล้วว่า ผมจำต้องไปจากที่นี่โดยเร็ว ปัญหาขึ้นอยู่กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ เรื่องทั้งหมดอยู่นอกเหนือการควบคุมของผม ก่อนหน้านั้นทั้งหมดเป็นเรื่องของโจ เป็นเรื่องส่วนตัว แต่ขณะนี้กลายเป็นประเด็นสาธารณะไปแล้ว คล้ายแบงก์ดอลลาร์ที่ถูกไฟไหม้ครึ่งใบก่อนจะกระจัดกระจายไปทั่ว รอสโคพูดถึงผู้ว่าการรัฐ กระทรวงการคลัง กองกำลังป้องกันชาติ ตำรวจรัฐ เอฟ บี ไอ พนักงานสอบสวนกองดับเพลิง ชื่อที่ได้ยินผ่านหู ล้วนแต่เป็นหน่วยงานซึ่งมีศักยภาพสูง พวกเขาส่งคนเข้ามาสืบหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นในมาร์เกรฟ ทำงานอย่างจริงจัง ให้ฉายาไคลเนอร์ว่านักปลอมธนบัตรแห่งศตวรรษ และพบว่านายกเทศมนตรีทิลหายไป ตำรวจสี่คนเกี่ยวข้องกับคดีสกปรกนี้ เอฟ บี ไอ ควานหาตัวพิคาร์ด ตำรวจสากลก็กระโจนลงมาด้วย เนื่องจากมีการกรณีเชื่อมโยงกับประเทศเวเนซุเอลา บรรยากาศร้อนรุ่นเมื่อหน่วยงานรัฐหกแห่งแข่งกันทำงานของตัวเองให้ไวที่สุด ทั้งเมืองกำลังโดนรื้อค้นกระจุยกระจาย หนึ่งในหน่วยงานเหล่านั้นหรือมากกว่าอาจจะนำความยุ่งยากมาให้ผม ผมเป็นคนแปลกหน้าซึ่งอยู่ผิดที่ผิดเวลาพวกเขาใช้เวลาเพียงนาทีครึ่งก็รู้แล้วว่าผมเป็นน้องชายของนักสืบหน่วยงานรัฐผู้ซึ่งเป็นต้นตอของเหตุการณ์ทั้งมวล แต่คนที่คนพี่เสียชีวิตไปแล้ว หากพวกเขาส่องกล้องดูความเคลื่อนไหวของผม อาจมองว่าเป็นเรื่องของการแก้แค้นมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของผมผมจะถูกลากเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมคงไม่ถูกจับดำเนินคดีหรือลงโทษเพราะขาดพยานหลักฐานผมระมัดระวังทุกฝีก้าวรอบคอบในทุกขั้นตอน รู้ว่าควรทำอย่างไรถึงจะไม่ทิ้งหลักฐานไว้มัดตัวเอง ต่อให้พวกเขาซักผมจนหนวดคราวขาวก็จะไม่ได้อะไรจากผม แต่พวกเขาอาจจะใช้ความพยายามชนิดบ้าดีเดือดควบคุมตัวผมไว้ที่วอร์เบอร์ตันสองปี เป็นสองปีของชีวิตผม นี่คือปัญหาแต่ผมจะไม่มีวันนิ่งเฉยต้องสู้ตายเพื่อเอาชีวิตกลับคืนมาให้ได้ ผมมีอิสระเสรีอยู่หกเดือนในช่วงสามสิบหกปี เป็นหกเดือนที่มีความสุขที่สุดเท่าที่เคยผ่านพบมา และด้วยเหตุนี้ผมจะออกมาจากที่นี่ก่อนคนใดคนหนึ่งในนั้นรู้ว่าผมมีส่วนเอี่ยวมาตั้งแต่ต้น ผมตัดสินใจเป็นมนุษย์ล่องหนอีกครั้ง ต้องอยู่ให้ห่างจากมาเกรฟซึ่งเป็นจุดสนใจไปอย่างที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งหน่วยงานรัฐคิดไม่ถึงนั่นหมายถึงว่าอนาคตกับรอสโคต้องมีอันเป็นไปก่อนจะได้เริ่ม ผมต้องบอกรอสโคว่ามันไม่คุ้มค่ากับการเอาชีวิตเธอมาเสี่ยงกับผม เราคุยเรื่องนี้ทั้งคืนไม่ทะเลาะกันแค่คุยเธอรู้ว่าสิ่งที่ผมคิดจะทำเป็นเรื่องถูกต้องสำหรับผมและเรื่องที่เธอตั้งใจจะทำก็ถูกต้องสำหรับเธอเอง รอสโคขอร้องให้ผมอยู่ผมคิดหนักก่อนตอบปฏิเสธ ผมขอให้เธอไปกับผมเธอคิดหนักแล้วปฏิเสธ ประเด็นนี้จึงไม่มีอะไรต้องคุยกันมากกว่านี้อีก พอหยิบเรื่องที่เธอและผมวางแผนจะทำขึ้นมาคุยผมเริ่มตระหนักทีทีละน้อยว่าการลงหลักอยู่ที่นี่มีแต่จะทำให้ผมเช้าตายลงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกับการต้องจากไปเพราะผมไม่ต้องการสิ่งที่เธอพูดมาสักอย่างไม่ต้องการการเลือกตั้งการลงคะแนนเสียงนายกเทศมนตรีคณะกรรมการเมืองภาษีโรงเรือนการซ่อมบำรุงหอการค้าและนโยบายต่างๆ ผมไม่ต้องการทนใช้ชีวิตน่าเบื่อหรือเผชิญความหงุดหงิดงุนง่านไม่ปรารถนาความขุ่นเคืองความรู้สึกผิดและความขัดแย้งที่มีแต่จะทวีความรุนแรงจนอึดอัดหายใจไม่ออก ผมต้องการสิ่งที่ผมกำลังพูดถึงต้องการถนนเปิดและสถานที่ใหม่ๆทุกวัน ต้องการจะพเนจรสะสมใหม่ไปเรื่อยๆ โดยไม่จำเป็นต้องมีจุดหมายอยากท่องเที่ยวไปเรื่อยใจผมมันอยู่ไม่ติดที่ เราคุยกันจนฟ้าสางความสุขที่เคยมีเหือดหายไปผมขอร้องรอสโคให้ทำบางอย่างเพื่อผมเป็นครั้งสุดท้ายนั่นก็คือ จัดพิธีศพให้โจ และขอให้เธอ ฟินเล ครอบครัวฮับเบิล แล้วก็ตาเฒ่าช่างตัดผมสองคนอยู่ในพิธีด้วย ขอให้พี่สาวของตาเฒ่าคนที่อายุมากกว่า กรุณาร้องเพลงเศร้าไว้อาลัยให้กับโจสักเพลง แล้วถามหญิงคนนั้นให้ทีว่า ทุ่งหญ้าที่แกร้องเพลงไปกับเสียงกีตาร์ของไบรท์เบลกนั้นอยู่ที่ไหน และขอให้เอาเถ้ากระดูกของโจไปโปรยผืนหญ้าที่นั่น รอสโคขับรถเบนซ์ลีพาผมไปส่งที่เมคอนตอนเจ็ดโมงเช้า การเดินทางจะใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมง ผมนั่งเบาะหลังเพราะกระจกใหม่เป็นสีดำไม่ต้องการให้ใครเห็น เราออกจากบ้านเธอฝ่ากระแสจราจรคับคั่งในเมือง มองไปที่ถนนเมนสตรีทข้างหน้า คนเดินขวักไขว่ รถยนต์หลายสิบคันจอดเรียงกันแน่น รวมทั้งรถของสถานีโทรทัศน์จากเครือข่ายต่างๆ รถของ ซี เอ็น เอ็น ก็มาด้วย ผู้คนจับกลุ่มตามที่ต่างๆ ทั้งที่ยังเช้าตรู่ รถยนต์สีน้ำเงินของหน่วยงานรัฐจอดเป็นแถว เราเลี้ยวมุมถนนตรงร้านสะดวกซื้อ ซึ่งด้านหน้ามีลูกค้าเข้าคิวรอเข้างาน เราตัดใจกลางเมือง บนถนนเมนสตรีทมีรถเจ็ดจอดเต็มเอียด ขึ้นไปจอดบนทางเท้าก็มาก เห็นรถหัวหน้ากองดับเพลิง รถสายตรวจของพวกตำรวจรัฐ และรถวิ่งช้าๆ ผ่านหน้าร้านตัดผมชำเลืองดูไม่เห็นสองตาเฒ่า ผมคงคิดถึงพวกเขา คิดถึงฟินเล และเฝ้าสงสัยว่าชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร ขอให้โชคดี สุภาพบุรุษฮาวาด โชคดีนะ ฮับเบิล ทุกคน เช้านี้พวกเขาจะเริ่มการเดินทางบนถนนชีวิตอีกยาว คงต้องอาศัยโชคช่วยเยอะๆ รอสโคคุณด้วย ขอให้โชคดี ผมนั่งอวยพรให้เธอเงียบๆ ขอให้เธอพบแต่สิ่งดีๆ เพราะเธอสมควรได้รับอย่างยิ่ง รอสโคขับลงไปสู่เมคอน จอดที่สถานีรถโดยสาร ยื่นซองจดหมายให้ผม แต่ขออย่าเพิ่งเปิดตอนนี้ ผมใส่ลงกระเป๋าเสื้อ จูบลาเธอ ลงจากรถโดยไม่หันกลับไปมอง ได้ยินเสียงอย่างรถบดถนน รู้ว่าเธอจากไปแล้ว ผมเดินไปซื้อตั๋วโดยสาร จากนั้นข้ามถนนไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่ร้านขายของ ถูก ถอดชุดพรางสกปรกทิ้งลงขยะ เปลี่ยนใส่ชุดใหม่ แล้วข้ามกลับขึ้นรถโดยสารสู่แคลิฟอร์เนีย ตลอดระยะทางกว่าหนึ่งร้อยไมล์ ผมนั่งน้ำตาคลอ ขณะรถโดยสารข้ามชายแดนรัฐ ผมมองออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของอลาบามา แล้วเปิดซองจดหมายของรอสโค ในนั้นเป็นรูปถ่ายของโจที่ได้รับจากกระเป๋าถือของมอลลี่เบธ มันถูกตัดขอบเพื่อให้ใส่กระเป๋าเสื้อผมได้พอดี หลังรูปเป็นลายมือเขียนเบอร์โทรศัพท์ของเธอ แต่มันไม่จำเป็น เพราะความทรงจำของผมบันทึกมันไว้เรียบร้อยแล้ว จบบริบูรณ์